ตอบแทนให้เดือนหนึ่งสามหมื่นบาท อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นไอ้การที่
โอเค สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft กันอู้
คือวิจัยก็เมื่อสักครู่
วันนี้เราจะมาเปิดซีรีส์เอาชีวิตรอดกัน ทุกคนไป
คือดรกีรติ
ไปเริ่มกันเลย อันนี้คือสร้างโลกมาใหม่
มีอีก นะครับที่เตรียมจะแจ้งแจ้งความกระเทย
ยังไม่ได้เล่นอะไรเลย ก็ต้องก็ต้องแน่อยู่แล้วไหม
เดี๋ยวรอดูว่าคดีนี้จะไปสุดทางไหน
โอเคมา มาเริ่มกันเลย เปิดมาตรงนี้เรา spawn เอ่อ biome อะไร biome ภูเขา ที่มันโล่งมากเลย และตรงนั้น อะไรนั่นอะ เฮ้ย หมู่บ้าน โอ้ แจ็คพอต อะไรเนี่ย ฮะ นี่อะไรเนี่ย what อ๋อ ลืมไปว่า เราไปโหลด mod mod pack mod pack ของ Minecraft Movie เข้ามาด้วย ไม่ใช่ mod pack มันคือ resource pack ของ Minecraft Movie เราเข้ามาเล่นด้วย นั่นแหละ
ชายแดนนะครับ
จะมา ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
จากวิถีกระสุน
แล้วก่อนอื่นก็หาไม้ก่อน ตัดไม้ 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 ไม้อยู่นี่ โอเค เฮ้ย ไม่วิ่งกันดีกว่าเปลือง วิ่งไปเลยเถอะ ตรงนู้นมีหมู่บ้าน อืม อืม โอเค ไม้ episode หนึ่งก็ยังไม่ได้ลง resource เปลี่ยน เปลี่ยนอะไรพวกนั้น ยังไม่ได้ลง resource ยังไม่ได้ลงเรา resource ซูมเข้าซูมออก ปรับหน้าจอไปมาอะไรพวกนี้ยัง ยังไม่ได้ลงเลย โอเค เดี๋ยวไปหาหินก่อน หิน หิน เดี๋ยวไปที่หมู่บ้านก่อนเลยดีกว่า ทำของเสร็จ เอ๊ะ อะไรนั่นอะ โอ้ โบ bonus chest เหรอ กล่องโบนัส อะ แต่ท็อตหายไปอันนึง แปลกๆ โอเค อันนี้คือ Wooden Battle Axe น่าสนใจ โอ้ มีถ่านยี่สิบหก อ่าฮะ อ่าฮะ เก็บให้หมดเลยเถอะ มี copper ด้วย อือหือ อันนี้ก็จะพังแล้ว เก็บให้หมดก่อน โอ้ มันขนมปัง ไหนๆก็เก็บกล่องมาด้วยดีกว่า ฮึบ นี่คือไม่รู้ว่า add-on ของ Minecraft Movie ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง ว่าเพิ่งลงเหมือนกัน
อุดมไปด้วยโซเดียม
โอ้ sugar cane
ทานเยอะเกินไปนะครับอาจจะส่งผลเสียต่อร่างกาย
รีซีนี่ของเยอะนะ ทำไปเล่นไป
ที่สอนให้ดูนะครับ นี่ครับ มีเครื่องที่เรียกว่าเครื่องวัดโซเดียม
อ้าวหวัดดี iron golem
จุ่มเข้าไปในอาหารนะครับแล้วกดดูเนี่ยถ้าเกิดว่ามีโซเดียมเกินมาตรฐานนะครับก็จะขึ้นเลยครับ
บ้านหลังนี้ หึอ๋อโอเค
อย่างตัวแกงจืดเนี่ยมีโซเดียมถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
ความเรามีแล้วเอาแค่อันนี้พอ
มีถึง สองพันสองร้อยมิลลิกรัม
เออโอเคแป๊บหนึ่งทุกคน รอแป๊บ โอเคกลับมาแล้ว <coughs> เมื่อกี้ไปกินขนมปังมา มา มาเล่นกันต่อ โอเคเดี๋ยวขอตั้งหลักตรงนี้แล้วกัน ไหนๆก็มีถ่านกับเหล็กใช่ไหมโอเค เอาไปเลย โอ้โห เนี่ยกลับมาที่จะมืดแล้วนะเนี่ย โอเคไหนขอสำรวจหน่อย บ้านหลังนี้ไม่มีอะไรเลย ปิดประตูให้ด้วย โอเค บ้านหลังนี้มีอะไรไหม มีกล่อง กล่องกล่องกล่องในกล่องมีอะไรบ้าง อย่างน้อยก็มีอาหาร โอ้ โอ้พัง เออเอ้ยตกใจ <laughs> ตกใจ creeper โอ้ อือหือเดี๋ยวซ่อมหน่อย ตกใจหมด creeper อืม อืม สี่ เอออืม โอเค งั้นเอาทิ้งไป เดี๋ยว ตรงนี้อะไรว้า ตกใจ โอ้ โอ้ย โอ้สองเด้งเลย creeper โอ้โหสองเด้ง โอ้ย เราเกลียด creeper อืม
ที่หมู่บ้านที่เขาพัฒนาเพื่อพบปะชาวบ้าน มอบสิ่งของให้กำลังใจประชาชนในพื้นที่แล้วก็จุดนี้ไปเยี่ยมชมการสร้างบังเกอร์ของชาวบ้านด้วยนะคะไปถามชาวบ้านว่าเอ๊ะทำมานานหรือยังชาวบ้านบอกเพิ่งทำบังเกอร์กันเมื่อวานนี้ท่านนายกเดินดูหลุมหลบภัยนะคะแล้วก็สอบถามท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ว่าระหว่างหลุมหลบภัยแบบสี่เหลี่ยมกับแบบวงกลมแบบไหนดีกว่ากันแล้วยางรถยนต์ล่ะ
โอเค มูเสียว
ท่านผู้ว่าบอกคือหลุมมันเป็นหลุมชั่วคราวก็หลุมสี่เหลี่ยมเป็นของราชการแต่ถ้าเป็นวงกลมเขาก็ขอบริจาคมา
โอเค
ยางรถยนต์
ตั้งสติก่อน
มันอยู่แนวหน้าเดี๋ยวมันก็จะไม่ใช้
เฮ้ย
แต่เนื่องจากเราหาไม่ได้เราขอบ
ใจเย็นใจเย็นเดจินายใจเย็น
ก็ใช้ไปก่อนท่านนายกถึงกับถามท่านผู้ว่าเลยว่าถึงกับทำไมถึงไม่ของงบอ่ะท่านว่าไป
ไปก่อน อู้เลย ใจหมดโถ แต่ว่าไปไหนลองขวานหน่อยดิ โอ้แรงนะ เอาพัง ว้าวสเกล เออ อืมตายละอ้า เอ้ย โอ้ครึ่งหัวใจเลยเลย โอ้ยเกือบไปแล้ว เอ่อ ไม่อยากทำเลยอ่ะ เดี๋ยวก็ต้องนอนกัน <laughs> โอ้โห ไม่เป็นไรแล้ว อันอันนี้มันตรงที่ creeper โอ้ยรำคาญเสียงแมวแท้
เป็นลูกแมว
เฮ้ย โอเค เอ้ย พ่อค้าสวัสดี อ๋อ โอ้ยี่สิบ emerald เลยเหรอ เดี๋ยวแป๊บนะ รอก่อน รอก่อน รอก่อนพี่ รอก่อน รอแป๊บ ว้า เออเฮือ มา อัก โอเค คือ เราไม่ได้จำกัดว่าตายกี่รอบนะ อันนี้ก็ ยังไม่ถึงขั้น hardcore อ่ะ ก็เล่น Minecraft ไปได้ก็ประมาณสองสามปีมาเลย มาสิ อ่า อ่า มาสิเออ เฮ้ย วันแรกแท้ๆ <laughs> อันนี้คือ ซีรีส์แรก ซีรีส์แรก ซีรีส์ฝึกเล่น ซีรีส์ฝึกเล่น ยังไม่เล่นจริงจัง ยังไม่เล่นจริงจัง ถ้าเล่น ถ้าเล่นจริงจังเมื่อไหร่ต้องห้ามตุย ถ้าเล่นจริงจังเดี๋ยวจะเล่น hardcore ให้ดูเลย โอเค pickaxe แล้วกัน โอเค จะว่าไป เตียง เอ๊ะ กล่อง <laughs> เตียง นี่เตียงเหรอเนี่ย ใส่ว่าของพวกนี้ไปก่อน ใส่ของพวกนี้ไปก่อน เดี๋ยว อี พี หน้าเราต้องมีบ้านให้ได้อะตอนนี้ยังเป็นบ้านชั่วคราวอยู่ ขอเช่าบ้าน ขอเช่าบ้าน ค้างคืน episode หน้าเราต้องมีบ้านให้ได้
นม ยู เอช ที ตราหมี พรีไบโอพลัส ดี เอช เอ เขาทำเรื่อง
หรือว่าไปมีอาชีพ farmer ไหม
ตราหมี มี ดี เอช เอ
อันนี้ไง สวัสดีพี่ มันฝรั่ง มันฝรั่ง เฮ้ย มันฝรั่งเน่า บ้านหลังไหนมีอาชีพ farmer อีก
หนังสือจริง ลายเซ็นก็เป็นของจริง
คุณสุชาตินะครับ หนังสือเนี่ยส่งไปถึงแล้วให้สัมภาษณ์ชัดเจนบอกว่าเป็นเรื่องของพรรคเขา ให้เขาไปเคลียร์กันเองเลยไม่เกี่ยวกับเรา คุณภูมิธรรมนี่ถึงขั้นใช้คำว่า ไม่สามารถจะลากนายกเข้าไปเกี่ยวได้นะ ไปจัดการกันใน
โน่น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 อาชีพ farmer ตรงนั้น
คุณผู้ชมฮะจะจัดการได้หรือเปล่าวันนี้ก็เหยียบเลย
เฮ้ยบรรดารักษ์ มี mending บอ
คุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พูดที่หนึ่งในหนังสือยี่สิบเอ็ด
อันนี้ enchant เอียงอ่ะ อืม
สส
ดูไม่ได้อ่ะ
บอกว่าเป็นหนังสือฉบับจริง ไอ้ลายเซ็นที่บอกลายเซ็นไม่ตรงเนี่ยลายเซ็นตัวเองมีหลายแบบไปเซ็นในหนังสือ
โอเควีด
เซ็นเวลาไปโหวตนะ
วีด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 
ไอ้ในนี้ที่เห็นในหนังสือ ยี่สิบเอ็ด สสเนี่ยเป็นลายเซ็นที่ใช้เบิกกับแบงค์
อืม
มันขนาดแบงค์เลยเป็นแบบนี้
ใช้จริงๆลายเซ็นนี้
ส่วนที่บอกว่าโทรศัพท์เนี่ยถึงแปด
ลองก่อนนะจะ farmer
ก็บอกจริงๆแล้วที่ไม่รับเพราะ
นี่ไงข้าว
รู้เพื่อนว่าเอกนัฏเนี่ยเขาจะโทรมาให้จับมือกันเอาทีม
หนึ่ง stack ต้องถึงอ่ะ
ออก
ที่บอกว่าก่อนหน้านี้คุณเอกนัฏเนี่ยโทรมาหาวันที่สามสรุปแล้วข้อเท็จจริงเป็นยังไงวันนั้นคะ
โอเบล
คือโทรมาจริงนะฮะสองสายแต่ไม่ได้รับนะฮะเพราะว่าเราก็ถามเพื่อนพอดีเพื่อนโทรบอกแล้วว่าท่านเลขาโทรหาแล้วก็มีมีเรื่อง
โอเค เรียบร้อยเศรษฐี
มาอย่างเงี้ยเรื่องว่าโทรมาถามอยู่ที่
เอาเข้าไปฮะเอาข้าวไปขายให้คนทำฟาร์มบอกเลย
เดี๋ยวรถคุยกัน แต่ เพื่อนบอกอย่างนี้นะ ผมก็ไม่อยาก
รวยแน่นอนที่โซนนี้
เพื่อน สายข้างในเพราะผมไม่อยากเขาไม่ยุ่งถูกไหมแล้วผมจะรับสายได้ไงอ่ะผมก็ไม่รับสายดีกว่าเพราะผม
โอเค
ผมคิดในใจว่ามาไม้ไหนก็ไม่รู้ไม่รู้ผมกำลังคิดอะไรอยู่เราก็ไม่รู้ว่าว่าความคิดความสตาร์ทของเขาโทรมาหาเราคืออะไรจริงๆผมไม่อยากพูดตรงนี้โยงเพราะว่า
ครับก่อนก่อนหนึ่ง นี่โอ้
เวลาผมว่าผมไม่รับสายไม่มีสายไม่อะไร ถามว่ามันตัวผมเนี่ย
อืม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 
ผมมีความรู้สึกว่ามันมัน
หนึ่ง stack เข้าไปแล้ว
มันไม่ใช่ความจริง
แสดงว่าที่โทรหานี่ไม่ใช่หลังจากเหตุเกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่เก้าเพราะว่าตอนนี้สังคมเข้าใจว่าโทรหาหลังจากเกิดเรื่อง
โอเค <laughs>
แสดงว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้โทรเลยใช่ไหมคะหลังจาก
เศรษฐี
ไม่มีไม่มีไม่มี
เศรษฐีแน่นอน
คุณ ไม่โทร
เฮ้ย
โทรโทรแค่วันที่กินกาแฟกับคุณภูมิธร แล้วขอตอบอีกเรื่องคุณสุชาติบอกว่า
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเราจะยังไม่รักษา
ไอ้เอกนัฏเขาอยากจะ
ยังไม่รักษา <laughs> ทุกคนดูวิลเลเจอร์คนนี้
เพื่อนจริงๆชุดตามของเขาเนี่ยมันมีชุดตามเก็บด้วยนะ เอ๊ะแต่เอกนัฏก็คงไม่รู้หรอกว่ามีชุดนี้อยู่
เอ้า ไม่ทันแล้วอ่ะ ไหนอะอยู่ไหน
มีประเด็นที่
ไปไหนแล้ววิลเลเจอร์เมื่อกี้
ตามเก็บ
โอเคอยู่นี่
แล้ว
จริงๆแล้ว
ฮะ
เลยผมว่า
อืม
จนผมเป็นผู้ร้าย
หมดละ
ผมต้องมีความรู้สึกว่าถ้าถ้าเกิดผมพูดขึ้นมามั่งมันจะเป็นประเด็นใหม่นะผมก็จะต้องพูดขึ้นมามั่งว่า
แต่มาสิบเอ็ดมรกต แจ๋ว
จะไม่รู้ก็ได้เจ้ากระทรวงก็อาจจะไม่รู้ก็ได้แต่คุณรู้ไหมว่าที่ติดต่อเจอไล่คุณ
อืม ฟักทอง ไม่มีอ่ะ
อะไรแล้วแต่เนี่ยแต่คุณรู้ไหมว่ามีชุดหนึ่งตามตามเข้ามา
แล้วชุดนี้นี่คือเหมือนกับว่ามันมีคนที่เขาได้รับผลกระทบเขามาร้องเรียนมาอะไรอย่างนี้
มีคนนี้ บีทรูท คนเมื่อกี้รับแรกบีทรูทเอ้ย ดูหน่อยด้วย ฮารา อันนี้มันคืออะไรเนี่ย อ้า เฮ้ยมือลั่น โอ้ อย่าแล้วอย่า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 นะ อย่านะอย่า อ้า ซอมบี้เด็ก อ่ะ โอ้โห อ้า โอ้โห โอ้ยมันหนักเกิน อืม เฮ้ย
ปีพันเก้าร้อยหกสิบหกก็ทำมา
อื้อหือ อะไรกันเนี่ย
หกสิบสี่ หกสิบสี่เลยครับ
นั่นคือ Potato Launcher
ในตอน
หมายความว่ายังไง Potato Launcher
มืออาชีพก็จะเริ่ม
ฮะ Potato Launcher
ทำงานของตรงนี้ น้องฟิลิป
<laughs> อย่าบอกนะว่าปืนยิงมันฝรั่ง
เขาก็มี
ไหนลองหน่อย
ของเขาอยู่
ไหนอะ
ก็ตอน
มันคืออะไรเนี่ย
ขยับตัวนิดเดียว ไม่ได้แค่ผิดท่านิดเดียว แค่ผิดท่านิดเดียว
คืออะไรอะ ใช้ยังไงอะ
ถูกต้อง ต้องนิ่งๆ
เออทุกคนมันใช้ยังไงใครใช้เป็นช่วยบอกที
ใช่ไหมครับแบบนั้น
โอ้
ใช่คือตัวตัว
เรื่องใช่ไหม
มือของเขา
อืมโอเค
คนไหนที่ไม่เคยเจ็บ มือคนนั้นเรื่อง
น่าเสียดาย
มาแสนยาวนาน
แล้วนี่มันใช้ยังไงอะ Potato Launcher เนี่ย
ไม่เคยเจ็บ นะครับเนี่ย
มันใช้ยังไงอะ
รอยนี้คืออะไร
What
คุณนะคุณ เราก็อยาก
โอเค ต่อไปเราจะ พยายามไม่ตุยแล้ว ต่อไปจะเข้าสู่บทเอาจริง ไม่แน่ซีรีส์นี้อาจจะได้ไปสู้มังกรก็ได้นะ
เหมือนเมื่อก่อน
ไม่อายุสั้นแบบซีรีส์ก่อน
จะเปลี่ยนไป แต่ก็เป็นงานที่ทำมาตลอดและวันนี้ก็เช่นกัน ช่างหล่อ
โอเค
ที่ทำงานที่นี่
หาเงินใหม่ก็ได้โอ้ย
คนละอย่าง
แหม
คนที่ใส่เสื้อเหลืองนั่นอายุเจ็ดสิบสองแล้วนะแก่ผมเยอะเลย เจ็ดสิบสองปีเลยครับ สภาพแวดล้อมในการทำงานที่โหดร้ายและแสนยาก
โอเค <laughs> โอ้ย
ทำให้คนหนุ่มไม่มาทำงานที่นี่
วันนี้ วันนี้ใช่ไหมโอเค
คนอายุน้อยสุด
ไม่ได้แล้วเหรอ
จากตัวดำๆอย่างที่เห็นและได้เงินน้อย
อ๋อหมด หก emerald เองอ่ะ
แรงเพราะว่าแก่แล้ว
โอ้โห farmer อย่างเยอะ
มาเรียนรู้
เดี๋ยวนะคุณได้บีทรูทสิบห้าอันได้หนึ่งมรกตอันนี้ก็
มันต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะ งั้น
หึ
วะ
แปลกๆแฮะ อันนี้อาชีพอะไรอ่ะ
แต่ข้าก็สนใจนะ
ปรุงยางั้นเหรอ
จะเป็น ยุคสุดท้ายนะครับไม่
เนื้อเน่าได้หนึ่งมรกตโอเคก็ได้อยู่
โบราณก็ได้ครับ
มารับ
แต่มีคนที่บอกว่าตอนนี้ควรพอได้แล้วแต่ว่าก็มีเหตุผลที่ไม่สามารถจะวางลงได้
ชึบ โอเคผืนนี้ขอดูเลย โอ้โหเมื่อกี้ มันคืออะไรแค่อยากดูเฉยๆอะโถเนี่ย นี่สิบห้า
ลูกต้องผ่านปากแม่ก่อนเสมอ
ห้า attack อันนี้กี่ attack เท่าไหร่อันนี้หกโอเคอันนี้ดีกว่าเยอะไปละ หืม พ่อค้าเยอะจังเลยหมู่บ้านนี้ นี่เราเล่นมาสิบเก้านาทีแล้ว โอ้ย อู้ อ่ะ
เริ่มต้นเพียง
อืมอันนี้คืออะไรเนี่ย ฮ่า ฮ่า ฮ่าเอ้ยตกใจ อันนี้ตัวอะไรเนี่ยอ๋อแมว มอนเริ่มเกิดเอ้ย เฮ้ยปากอีกแล้ว ตากำเดิมเลยโด ไม่ได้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 เราต้องห้ามตุยเราต้องห้ามแตกเราต้องห้ามตาย เฮ้ย ต่อไปต้อง ต่อไปน่าจะต้องคราฟโล่แล้วแหละ ไม่ไหวไม่ไหวต้องคับ ขับโล่แล้ว โอเคการทำภารการทำธุรกิจประมาณนี้ก่อน
สบู่สมุนไพรโอเคดับเบิล
โอ้โหสแต็กกันไม่ได้อีกโอ้
ผิวสวยฟองเยอะและฟองนุ่มฟู ผมไม่อยากเพลิดเพลินไปอีกนาน นานจังสบู่โอเคดับเบิล ที่บำรุงผิวสวย
โอ้โลดูยากจังเลยในมือถือ ฮัลโหลอยู่ด้านล่าง ล่างอยู่ด้านล่างโอ๊ยลืมดูหิวมากเลยนี่ ต้องหาของกิน เนี่ยพิซซ่าฮันนี่บอสซอม
ไม่เคย
โอเค
แม่
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องแก้ท้องเสียยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินขนาดใหม่สี่ร้อยห้าสิบ บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิตยาบำรุงร่างกายเม็ดสีแดง
อื ม ต่อไปเราทำอะไรต่อดี
ครอบครัวคนโอทีลุยเพื่อสังคม
เราต้อง
โอทีสองสามสิบแปดสดสองรสใหม่ผสมทอรีนวิตามินบี
อัปเกรดบ้านแล้วแหละ
หนึ่ง
เราต้องสร้างบ้านให้ได้ละตอนนี้
เค เอฟ ซี เสิร์ฟ bucket unlimited และสติกเกอร์น้องเนยสองคอลเลกชันมีอันนี้และอันนี้ ไปซื้อนะครับ ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ ไม่ว่าจอยแบบไหนเลือกจอยการเต้นเพราะจอยกับเพื่อน
โอเค เอาของ สำคัญสำคัญไป
สามสิบปีเลย
อย่างเช่นอาหาร sugar cane เอ้ย sugar cane เอาไป อันนี้ cobblestone
หลังจาก
ธนู
ที่เสร็จสร้าง
อันนี้ไปด้วยเผื่อไว้
ก็มาถึงงานต่อไปของโรงงานหม้อเหล็ก
แล้วก็
การกรองทรายออกยังมีต่อไป นี่คืองานสร้างโครง
เตียงด้วย
ที่จะใส่ลงในแม่พิมพ์
โอเค ได้ละโอ้ฮัสสวัสดี เอ้ย ไม่ใช่ฮัส
มันเป็นดินแต่ก็ไม่ใช่ดินธรรมดาครับ
ซอมบี้น้ำ ซอมบี้
เป็นดินที่เทง่ายๆและเนี่ยเป็นดินที่ตักมาจาก
โอเค เดี๋ยวจะสร้างบ้านตรงไหนดีอะ
เราเรียกว่าโคหังซาครับ
ไบโอมนี่ก็ไม่ได้โล่งขนาดนั้นนะจริง
เขาก็บอกให้ดินอะไรก็ได้ครับ แต่ต้องเป็นดินดี
สร้างตรงไหนดี
ที่มีความแข็งระบายอากาศได้ดี
แต่ต่อไปตรงนี้จะกลายเป็น
และทนไฟอีกด้วย
ฟรีเซนเตอร์ เฮ้ย
ผมจะทำให้แม่แบบนี้
โอ้เหมืองเส้นสปาเกตตี้แมว
ให้คุณดู เห็นไหมฮะ นี่ครับเอาก๊าซออกครับ
ตรงนี้เหรออุ้ย
ถ้าไม่เอาออกเลยนะ
ลึกนะเนี่ย
มันจะระเบิดครับคนทำจะบาดเจ็บได้นะฮะพอเหล็กหลอมกระเด็นเนี่ยจะโดนหน้าคุณก็ได้นะ
อ้า เกือบ เกือบไปแล้ว
ถ้าไม่ทำ
คือเอาเป็นว่าเราจะตั้งหลักปักฐานเอาไว้ตรงนี้
เทเหล็กหลอมแล้วจะเกิดรัศมีขึ้นได้
เบลโลเบสโอเค ยัง
เทเหล็กหลอมลงไปที่พิมพ์ได้
แล้วก็ทอช
ผ่านทลายไปก่อน
โอเค
ทำงานตลอดครึ่งวัน
ได้ที่อยู่แล้ว
ถึงจะเทเหล็กหลอมลงไปในแม่พิมพ์ได้
เริ่มจากการหาวัตถุดิบ แต่ก่อนอื่นไปตบโกเลมก่อน อุ้ยเกือบ
ต้องใช้เวลาทั้งวันแต่ต้องมี
โกเลมนายอยู่ไหน เดี๋ยวนายก็สปอนได้เรื่อยๆใช่ไหมล่ะ
ไม่อย่างนั้นอาจต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่
โอเคโกเลมอยู่ตรงนู้น
แม่พิมพ์ทรายที่ตั้ง
ไม่ครับเบลล็อก
สลายไปต่อหน้าต่อตาโอ้โห
เอ้ยไม่ครับพ็อกเก็ต
เศร้าใช่ไหม เออน่าเศร้าใช่ไหม
ขวานมัน
โอ้น่าเศร้าจริง
ขวานมันตีเบากว่าดาบ
ๆนี้แรงกดน้ำ
โอเค โอเค มีอะไร เฮ้ย enchant อะไรอะ
ไม่เห็นเราติดต่อ
วู enchant flame น่าสนใจ น่าสนใจ เก็บไว้ก่อนตัวนั้น ทุกคนจำไว้ด้วยว่ามันอยู่ตรงนั้น ในบ้านที่เต็มไปด้วยซอมบี้อันนี้ใช่ไหมหลังนี้ บ้านซอมบี้ ซอมบี้เด็ก เอ้ย รู้สึกว่ามันจะมี อืม อย่างนี้ โอเค <laughs> เดี๋ยวลองเอา cobblestone เอ๊ะ
ของบริษัทและนี่ลาลินลูกสาว
โอเค ก็ทานก้อนเดียวพอ
คงจะใกล้เคียงกัน เรียกชื่อเล่นกัน
ไปให้หมดเลยเถอะ
สวัสดีครับลิน
ขอตัวพ่อสักครู่นะคะ
โอเค ปลดล็อกของเยอะเลย
ผมฉลาด
สิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือการคราฟกล่อง
ตอนนี้ที่นี่พ่อไม่ได้ให้แกแข็งแรงอย่างนี้ ให้ดูใจกันไปก่อน พ่อตั้งใจเลือกให้แกโดย
กล่องกล่องกล่อง เอากล่องใหญ่มา
ศึกษาสูง เหมาะสมกับแกที่สุดเชื่อ เชื่อใจ
โอเค กล่องใหญ่ของดี เก็บของเข้าไป โอ้ยี่สิบหกนาทีแล้ว คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนได้ไหมเนี่ย โอเค โอเคทุกคนคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ ถ้าใคร ถ้าใครอยากให้มาเล่นต่อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง พิวเหรอฮะ โอเค ใครที่อยากให้เล่นต่อก็ คอมเมนต์มาได้ ถ้าจะชอบก็คอมเมนต์มา
ฉันไม่ควรให้
ถ้าจะให้เล่นต่อก็มาได้นะ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวจะลองไป เดี๋ยวจะไปหาวัตถุดิบ นอกไมค์แล้วก็มาเจอกัน มา มาเจอกันตอนสร้างบ้านเสร็จ ใน episode หน้า bye
ขอตัวนะคะ
อู้ในที่สุด จบละ episode หนึ่ง bye